และนี่ครับตอนนี้เรามาอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนแล้วออฟ
ครับผม
ข้างในมีเยอะแยะเลย
อืม
นะฮะเกี่ยวกับหุ่นเชิดที่เราดูเมื่อกี้
ดีมาก
เรามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาข้างในด้วยถ้าเกิดอยากรู้อะไรเกี่ยวกับหนังใหญ่เข้าไปชมได้เลย
ๆ อ่า
นะฮะ
ผมอยากจะเข้าไปชมแล้วครับ
ก็ไปสิ
งั้นท่านผู้ชมตามมาเลยครับ
<laughs> ไปเลยครับ
และตอนนี้นะครับออฟก็อยู่กับท่านเจ้าวาดนะครับ พระครูพิทักษ์ศิลปาคมเจ้าวาดวัดขนอนหนังใหญ่นะครับ
กราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสครับผม
ครับ
ครับเมื่อสักครู่เราสองคนได้ไปชมหนังใหญ่แล้วที่นี่เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่เราก็เลยอยากจะมาถามความเป็นมาเป็นไปครับว่าตัวหนังใหญ่เนี่ยที่เขาเป็นหุ่นเชิดเนี่ยเขาสร้างมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วครับผม
อ่าก็ขอเจริญพร อ่าในเรื่องของหนังใหญ่เนี่ยซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่าเดิมมหรสพการแสดงแขนงนี้เล่นอยู่เฉพาะในรั้วในวัง เป็นมหรสพที่เกิดขึ้นในวังนะเราเรียกว่ามหรสพการแสดงชั้นสูงเนื่องจากว่าเป็นมหรสพที่เล่นเกี่ยวเนื่องกับงานของพระมหากษัตริย์
อืม เล่นในที่สำคัญนะครับ
ในพิธีสำคัญเท่านั้นนะครับแต่ว่าหนังใหญ่เนี่ย เดิมมหรสพแขนงนี้ไม่ใช่ของไทยเราโดยตรง
เอาละครับเป็นของ
ครับหนังใหญ่นี้มาจากหนังตะลุง นะฮะครับหนังตะลุงตัวเล็กๆเล่นในเล่นในจอดูเงาตัวเล็กๆที่มีขยับแขนขยับขาได้
อืม อืม
ครับผม
เดิมเข้ามาก่อน เป็นของอินเดีย อินเดียเรียกการแสดงนี้ว่าฉายานาฏกะเมื่อประมาณ สองพัน ปีมาแล้ว
โอ้โห
แล้วเข้ามาสู่ประเทศของเราโดยผ่านมาทางอาณาจักรศรีวิชัย
ครับ
ก็ตั้งแต่ตอนใต้ของไทยเราไปจนถึงชวา
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาถึงเขมรพอมาถึงเขมรเนี่ยมาเป็นจากหนังตัวเล็กมาทำเป็นหนังตัวใหญ่เราบอกเขมรเนี่ยเขาเอาภาพลายนูนต่ำของกำแพงวัด
ครับ
นะฮะมาแกะสลักมาเขียนบนแผ่นหนังแล้วแกะสลักเป็นเรื่องรามายณะ
ครับ
อ่าแล้วก็แสดงให้กับคนดู ครับเขมรเรียกว่าสแบกธมแล้วงานตรงนี้เผยแพร่เข้ามาสู่ประเทศเรานะเข้ามาในสมัยกรุงศรีอยุธยาและพบการแสดงนี้ในกฎมณเฑียรบาลเมื่อปีพศสองพันหนึ่งซึ่งตรงกับสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
ครับ
นะฮะอันนี้ก็มีประมาณห้าร้อยกว่าปีมาแล้วที่มันเกิดขึ้นอยู่ในประเทศของเรา
อืม
ครับผม
แต่ว่าหนังใหญ่วัดขนอนในปัจจุบันที่ทุกท่านได้มาเยี่ยมชมมาเห็นกันอยู่เนี่ยนะฮะครับที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์หลังเนี้ย
ครับ
มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีเป็นหนังที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า เราสร้างโดยท่านพระครูศรัทธาสุนทรหรือว่าหลวงปู่กล่อมซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดวัดขนอนเป็นผู้ที่สร้างไว้เป็นฝีมือของพระสงฆ์นะฮะ ครับแล้วในว่าการที่เรารู้จักหนังใหญ่วัดขนอนเนี่ยเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยงานหนังใหญ่วัดขนอนเนี่ยเป็นงานการอนุรักษ์หนังใหญ่หลังจากที่หนังใหญ่ได้เลิกแสดงไปสาเหตุหนึ่งที่ก็เกิดสงครามเกิดขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือสงครามทางด้านวัฒนธรรมที่หลั่งไหลจากต่างประเทศเข้ามาสู่ประเทศของเรา
ครับผม
จนทำให้คนไทยเราไปหลงในวัฒนธรรมต่างประเทศก็เลยลืมการแสดงตรงนี้ไป หนังใหญ่ที่พ้นจากกำแพงวังมาเนี่ยก็มาสู่ในบ้านของเจ้านายและเจ้าเมืองและก็วัดซึ่งเป็นจุดกลางของชุมชน
ครับ
นะฮะวัดขนอนเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของชุมชนทำให้วัดเนี่ยจึงมีหนังใหญ่เกิดขึ้นที่นี่นะฮะแล้วก็มีการแสดงกันเรื่อยมา
เออวัสดุอะครับที่ใช้ในการทำหนังใหญ่นี่คือต้องใช้เป็นอะไรบ้างครับ
วัสดุที่ทำหนังใหญ่นี้ก็คือเราใช้หนังวัว
ครับผม
มาแกะสลักเป็นรูปตัวละครแล้วนำมาเล่นกันนะครับ
อืม
การแกะสลักต่างๆนะเรื่องราวต่างๆให้เห็นคนต้องเรียนรู้ว่า ในงานของหนังใหญ่เนี่ยมันมีศิลปะต่างๆอยู่บนตัวหนัง ครับแล้วต้องรู้เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่นกัน
ครับ
จึงจะสามารถแกะสลักเป็นตัวละครได้และนำมาเล่นได้
ลายนะครับลายที่ใช้ในการทำหนังเนี่ยครับเออเรานำมาจากไหนหรือว่าเราเราประดิษฐ์เอง
ลวดลายของการทำหนังเนี่ยมันอยู่ที่การเล่นของฝีมือช่างเชิง
อื
อ๋อ
ช่าง
ม
ของช่างเทคนิคของช่าง
นะฮะ เราเรียกว่าหัตถศิลป์ด้วยเทคนิคของช่างแต่ว่าลายเนี่ยมันก็จะอยู่ในเรื่องของลายไทย
ครับ แล้วทำไมคนเชิดอะครับหลวงพ่อครับถึงต้องอยู่ด้านหน้าเวทีอะครับ เออผมเห็นมันจะมีผ้าแล้วก็มีคนออกมายืนด้านหน้าครับ
การเล่นหนังใหญ่เนี่ย
ครับผม
ครับมันแตกต่างกับหนังตะลุงหนังตะลุงเล่นในจอดูงาน
เล่นอ่าใช่ครับ
อืมเล่นข้างหลัง
อ่าอ่าเล่นคนเดียวหนังเล่นทั้งโรงแต่ว่าหนังใหญ่เนี่ยเล่นหน้าจอดูคนเชิดอันนี้ว่าคนเชิดเนี่ยถ้าถ้าคือตัวหนังเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นภาพนิ่ง
อืม
มันไม่สามารถจะขยับแขนขยับขาได้
อืม ครับ
อืม
อ่ามันไม่มันไม่มันไม่เหมือนกับหนังตะลุงเมื่อหนังตะลุงเนี่ยมันจะขยับแขนขยับขาขยับปากพูดได้แต่หนังใหญ่เนี่ยมันขยับไม่ได้เมื่อมันขยับไม่ได้เวลาภาคเวลาพูดเนี่ยเราต้องให้คนเนี่ยเป็นผู้กำกับ
อ๋อ
กำกับให้คนเนี่ยเป็นการสื่อสื่อชีวิตของบนตัวหนัง
ครับ
อืม
อ่าสื่อตัวละคร
คนเชิดก็ต้องมีลีลาด้วยผมเห็นมียกเท้าบางทีก็มีถีบมีตีกันด้วยก็มี
อ่ามีลีลา ยกเท้า อ่านั่นนั่นแหละคือการสื่อให้ให้คนดูได้เห็น นะว่าคนหนังเนี่ยกำลังโมโห
อืม
อ่าหรือว่ากำลังแสดงความรัก อ่าหรือกำลังจะต่อสู้ลักษณะนั้น
องค์พอตื่นทำให้เห็นยักษ์สา จึงร้องเรียกพวกพหลพลโยธา เฮ้ยพวกเราเว้ยเฮ้ยอยู่ไหนกันหน่อยช่วยข้าจับยักษ์หน่อยเร็วเว้ยเฮ้ยพวกเราต่างฟื้นตื่นตาขึ้นพร้อมกัน ให้ช่วยกันเลี้ยวรัดสกัดกั้นเหล่าลิงเล็กลิงน้อยพลอยพระวัน จับยักษ์ปักกะลันสนั่นไป บัดนี้เชิด
ท่านเจ้าวัดครับแล้วเอ่อคนพากย์ครับมีความสำคัญมากไหมครับในการแสดงหนัง
หนังใหญ่นี่คนพากย์นี่ถือว่าเป็นสิ่ง
อ่าฮะ
ตัวเด่นเลย
สำคัญตัวเด่น
ผมเห็นสายอารมณ์
เราได้อรรถรสในการชมต้องอยู่ที่วาทศิลป์
ใช่ครับ
คำพากย์คำเจรจาของการเล่นหนังถ้าไม่มีคนพากย์เนี่ยหนังมันจะไปแห้งๆ
อ่าฮะใช่
ไม่ได้อรรถรสในการชมแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเราว่ามันต้องรวมกันทั้งหมด
ครับ
ผมอยากรู้ว่าใครสอนน้องๆเหล่านั้น
ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรามีปราชญ์พื้นบ้านนะเป็นเรื่องของการสอน
อืม
แม้แต่ตัวอาจารย์เองก็เคยเล่นหนังใหญ่มานะฮะแล้วก็ได้เป็นผู้มีโอกาสได้สอนเยาวชนบ้างนะครับแล้วก็จะมีชาวบ้านมาสอนด้วยแต่ว่าการสืบสานของหนังใหญ่วัดขนอนเนี่ยจะเป็นการใช้ปราชญ์พื้นบ้าน
อ๋อ
แล้วก็เป็นใช้พี่สอนน้องพ่อสอนลูกนะฮะทำกันสืบทอดกันมา
ครับ
อ๋อคือทุกคนชาวหมู่บ้านในในชุมชนนี้จะมี
ตั้งแต่
ก็ตั้งแต่ตัว
ยัง
พื้นฐานความรู้อยู่แล้ว
เล็กๆเลย
ยังเป็นกลุ่มคนที่ยังพอมีพื้นฐานความรู้ในเรื่องของการเล่นหนังใหญ่
อ๋อ
ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับมีเอ่อหุ่นหนังใหญ่เนี่ยตรงไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ในพิพิธภัณฑ์หลังนี้นะครับเป็นที่เก็บรวบรวมตัวหนังที่มีอายุกว่าร้อยปี
ครับผม
หนังทุกตัวที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์หลังนี้สมเด็จพระเทพมีพระดำริว่าห้ามนำออกไปแสดงให้เก็บรักษาไว้
อ๋อ
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การศึกษา
ครับ
ครับการอนุรักษ์ของหนังใหญ่วัดขนอนเนี่ยเราได้รับรางวัลจากองค์การยูเนสโก
ครับ
อืมครับ
ครับของสถาบันของ เอ ซี ซี ยู นะฮะ Asia Pacific Cultural Center for UNESCO เป็นรางวัลที่ยูเนสโกให้กับชุมชนที่มีการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมหนึ่งในหกชุมชน
เป็นมรดกโลกเลยใช่ไหม
ครับหนึ่งในหกชุมชนของโลกแล้วก็มีตัวหนังใหญ่ที่ค่อนข้างจะสำคัญก็อย่างเช่นตัวพระรามนะเป็นตัวหนึ่งที่สมเด็จพระเทพทรงลงพระนามาภิไธยไว้เป็นปฐมฤกษ์ในการทำตัวหนังใหญ่
อืม
แล้วก็จะมีตัวหนังใหญ่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือตัวพระนารายณ์ทรงสุบรรณเป็น ตัวที่บรมครูครูอั๋งนะฮะได้แกะไว้นะครับเป็นการทำหนังใหญ่
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นตัวที่เราใช้มาเป็นโลโก้ของวัดขนอน นะฮะแล้วก็แต่ละตัวก็จะมีเรื่องราว ของตัวหนังไปนะฮะ
ครับผม
ครับก็ขอฝากตรงนี้ไว้ให้กับทุกๆท่านไว้
ครับ ก็ขอนมัสการท่านเจ้าวาดมากเลยนะครับ
ครับผม ขอบคุณท่านเจ้าอาวาสวัดขนอนมากเลยนะครับที่ให้ข้อมูลวันนี้นะครับผม
ขอเจริญพร
เต็มอิ่มกันไปแล้วนะครับกับหนังใหญ่เป็นไงออฟวันนี้
ครับผมสุดยอดประทับใจมากเออมีความสุขจริงอะพี่ทีแต่
ครับผมวันนี้เราก็มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยอันล้ำค่าไปแล้ว
ใช่แล้ว
ต่อไปเรามาร่วมสืบสานปากท้องเราบ้างดีกว่า
เนี่ยได้ได้ยินเสียงไหมเนี่ย
ไหนไหนไหน
ไม่ไหวแล้วเนี่ยมันร้องแบบ
อือหือพยาธิร้องเรียกใหญ่เลย
เรียกร้องแล้วครับตอนนี้
ถึงเวลาที่ออฟรอคอยแล้วพี่จะพาไปกินสเต็ก
ใช่ ไอ้พี่ทีจริงเหรอ
จริงจริงๆครับ
ไปเป็นสเต็กแบบไหนผมอยากรู้อะ
สเต็กแบบไหนต้องไปดูต้องไปกินเอง
เหรอป่ะ
ครับผมไปแล้วพร้อมแล้วไปเลยชวนคุณผู้ชมไปกินด้วยไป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 
โอ้ยปวดหิว
What I want, you got, and it might be hard to handle. But like a flame that burns a candle, the candle feeds the flame. Yeah, yeah, what I got, full stock of thoughts and dreams that scatter.
พี่ทีครับ
ครับ
พาผมมาทำไมเนี่ยครับมันที่พักเดินล้อมไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วเป็นที่พักเป็นรีสอร์ทด้วยแต่ว่าเขาไม่ใช่รีสอร์ทอย่างเดียวเพราะว่าสายสืบของพี่รายงานมาว่า
อะไร เอาเหรอ ว่า
ที่รีสอร์ทเดือนล้อมนี้มีร้านสเต็กชื่อดังอยู่ด้วย
อ๋อที่นี่เหรอครับ
ใช่ครับผม
เยี่ยมเลยครับอยู่ตรงไหน
เพราะฉะนั้นอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวจะพาไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมากินสเต็กและเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าสเต็กร้านนี้จะได้สักกี่กะโหลก
อ่าฮะ โอ้โห บอกว่าไม่ใช่หนังผีหิวแล้วครับพี่ไปครับ
อ่ะอย่ารอช้าไปกันเลยครับคุณผู้ชมไปทานด้วยกันครับครับ
ครับผมพิธีครับ พาผมมาทำไมเนี่ยครับมันที่พักเดินล้อมไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วเป็นที่พักเป็นรีสอร์ทด้วยแต่ว่าเขาไม่ใช่รีสอร์ทอย่างเดียวเพราะว่าสายสืบของพี่รายงานมาว่าที่รีสอร์ทเดือนล้อมนี้มีร้านสเต็กชื่อดังอยู่ด้วย
อะไร เอาเหรอ ว่า อ๋อที่นี่เหรอครับ
ใช่ครับผม
เยี่ยมเลยครับอยู่ตรงไหน
เพราะฉะนั้นอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวจะพาไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมากินสเต็กและเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าสเต็กร้านนี้จะได้สักกี่กะโหลก
อ่าฮะ โอ้โห บอกว่าไม่ใช่หนังผีหิวแล้วครับพี่ไปครับ
อ่ะอย่ารอช้าไปกันเลยครับคุณผู้ชมไปทานด้วยกันครับ
ครับผม
และแล้วนะครับตอนนี้อาหารที่เราสั่งไว้มื้อเที่ยงอันโอชาก็ได้มาเสิร์ฟพร้อมแล้ว
ครับ สวดยอดเลยครับพิธีครับ
สุดยอดเลยลูกเพียกนะครับมีอะไรบ้าง
อันไหนไฮไลท์ที่บอกว่าเป็นสเต็กครับ
นี่ไงนี่คือสเต็กหมูเดือนล้อมฮะเพราะฉะนั้น
เขาบอกมานี่
ว่า
นะฮะน้ำสเต็กครับ
อ๋อน้ำซอสใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นสูตรเฉพาะของที่นี่เลย รู้ว่าหิวเอาขอบคุณครับ
เดี๋ยวตักให้ตักให้
อ่าอ่า
โอเคมาชิมพร้อมๆกันนะครับ
อ่าทานแล้วนะครับ
อือหือ
อือหือเห็นถึงได้เดือนนี้ล้อมอยู่บนหัวผมเลยตอนนี้
มึนเหรอฮะ
ความอร่อยครับ อร่อยมากเลยครับ
จริงๆฮะ จุดเด็ดอยู่ที่น้ำซอสจริงๆเหมือนที่ พี่ทางร้านเขาว่าไว้นะฮะเพราะว่าน้ำซอสมันจะมีความเปรี้ยวหวานอยู่ในตัว
ครับ
ถือว่าจานนี้ห้ากะโหลกครับผม
ห้ากะโหลกบอกแล้วว่าใช่หนังผีนะครับ
<laughs>
แล้วนอกจากสเต็กนั้นแล้วเรามีอะไรอีกเต็มเลยครับพี่ทีครับ
เอาทีละอย่างแล้วนะครับเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกัน
อ่า
อันนี้เป็นไข่เจียวกรอบกุ้งฟูอันนี้เป็นผัดผักน้ำมันหอย นะครับผมต่อไปพี่อ๊อฟ
อืมครับ ปลาทับทิมทอดน้ำปลานะครับ โอ้โหดูชิ้นครับ
ชิ้นเบ้งๆเลยนี่มีน้ำซอสด้วยนะครับ
แกงเขียวหวานไก่ผัดแห้งนะครับอืมอันนี้เหมาะกับข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับ
ฮะ
แล้วก็
และสุดท้ายครับ
นี่น้ำซุปร้อนๆนี่คือต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนครับผม
โอ้โหอันนี้ผมกินไม่ได้เผ็ด
ตายละ
แต่เดี๋ยวลองดูไหนๆมาที่ต้องลอง
ขนาดสเต็กยังอร่อยขนาดนี้นะครับผมว่าอย่างอื่นมันต้องอร่อยแน่นอน
อย่างอื่นจะเป็นยังไง
เดี๋ยวผมลองชิมทีละอย่างแล้วกันครับ
ครับ
นอกจากอาหารอร่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอนอกเรื่องหน่อย สถานที่ครับ ผมว่าสวย เรียกได้ว่าสวย สามร้อยหกสิบ องศาเลยมองไปทางไหนนี่ก็สวยแบบเป็นจุดสนใจจุดถ่ายรูป
ไม่สวยไม่ได้ครับเพราะว่าที่นี่เขาเป็นรีสอร์ทด้วย
อืม
โอ้ห้องพักที่นี่อย่าให้บอก
สุดยอดเลยพิธีพามาที่นี่นะ
เดี๋ยวคราวหน้าผมมาราชบุรีนะที่นี่เป็นที่หนึ่งที่ผม
ต้องมาให้ได้
ต้องบอกว่าต้องมาให้ได้ฮะ อ่าไข่เจียวกุ้งก่อนเลย
เดี๋ยวผมขอชิมสดๆเลย
อ๋อ
นี่นะฮะ อือหือ
เอาละครับ อร่อย
ครับ
ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ จานนี้ถือว่าเป็นจานโปรดของผมที่รับรองว่าอีกสิบนาทีต้องหมดแน่นอน
ตายแล้ว
อือหือ
ดูนะครับ ปลาชิ้นใหญ่มาก ดูวัดขนาดจากหน้าพิธีฮะ
หน้าพี่ใหญ่ไปเลย อืม
หน้าเล็กไปเลย ทานแล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
Love is all around, love is all around you. Love is all around you, don't pay attention, do you?
Love is all around, love.
เป็นไงบ้างออฟนี่หลังจากฮะ
คือ พุงกลางอิ่มมากเลย
ยังไง อิ่มใช่ไหม
โอ้โหสุดยอด
อ่าได้
ครับ
หลังจากตอนเช้าพี่นะครับพาออฟไปชมหนังใหญ่แล้วที่วัดขนอนต่อด้วยกินสเต็กที่เดือนล้อมนะครับผม
<laughs> อ่า
ออฟหลัง
ผมไม่อยากจะโชว์เลยครับ
จะพาพี่ไปไหน
ฮ่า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 
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ฮ่า
อะไรอะไรอะไร
ชอลิ้วเฮียงบุกถ้ำค้างคาวพี่เคยดูไหม
โอ้โห ไม่เกิดไม่ทันน่ะ
โอ้โหตายแล้ว
พี่เกิดไม่ทัน
เสียมุกผมหมดเลยคือค้างคาวไงค้างคาวร้อยล้านที่ผมจะพาไปดูไงครับ
อ๋ อ
ห้าโมงครึ่งนะครับให้ตรงเวลานะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ
อืม
เอ่อไม่ทันการนะครับ
ครับผม
อืมอืม
พูดถึงไอ้ค้างคาวใช่ป่ะ
อืม
พี่นึกถึงอันเนี่ย
อะไร
อ่าติ๊กชิโร่วันใจช้ำรูดอ่ะมนุษย์ค้างคาววันคนตื่นเช้ามาเธอเด้อเด้อเด้อ
เป็นบ้าแน่นอนเลยครับผมผมไปดีกว่าครับ
มนุษย์ค้างคาววันคนตื่นเช้ามาเอาเธอไป
Take a look around, I'm the one behind you. Lost in the background like
เอาละครับตอนนี้นะครับก็มาถึงกันแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ถึงแล้วเหรอครับ
ใช่ครับนี่ด้านหลังเห็นไหมฮะ
โอ้เห็นสิค้างคาวตัวใหญ่
เป็นค้างคาวใช่แล้วครับนี่คือวัดเขาช่องพรานนั่นเองครับผมซึ่ง ที่ผมบอกไว้เลยจะมาดูค้างคาวร้อยล้านครับ
อ้าวแล้วไหนถ้ำมา
ถ้ำอยู่ด้านบนนี้ครับ
อ๋ออยู่ด้านบนเหรอครับ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ต้นไม้ ปกคลุมไว้อยู่เราเราเรามองจากตรงนี้ไม่เห็นไงเอาละครับผมขอเกริ่นน้ำจิ้มนิดนึงแล้วกัน
ครับผม
ว่าทำไมถึงเรียกว่าค้างคาวร้อยล้านครับ
เพราะว่า
เพราะว่า
มันรวยมากเลยร้อยล้านหรือเปล่า
ถูกต้องครับไม่ใช่ครับผมจริงๆแล้วเพราะว่าเวลาเราเห็นเนี่ยเขาจะออกมาจากถ้ำนะครับ
อืม
เขาออกมาเยอะมากๆประมาณ
ร้อยล้านตัว
คาดการว่าเออประมาณร้อยล้านตัวได้
วิ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยาวเป็นกิโลเมตรเลยก็ว่าได้
ขนาดนั้นเลยเหรอโอ
ถูกต้อง
้
ถ้าไม่อยากจะเชื่อนะ
ยังไม่เชื่อ
มาดูกับตา
ครับ
นี่เลยตรงนี้เลยนะเดี๋ยวห้าโมงครึ่งออกแน่นอนครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนดีกว่าเรามาถึงก่อนเวลา
ครับ
นะครับนี่เลยครับด้านขวามือของผมนะครับเป็นหลวงพ่อร้อยล้านศักดิ์สิทธิ์ครับ
โอ้ฟังชื่อก็ขลังแล้วหลวงพ่อร้อยล้านสาธุขอให้ได้ร้อยล้านนะครับ
อืม โอ้ยผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปขอพรกันด้านในดีกว่าไปครับท่านผู้ชมครับ
ไปครับ
ครับผมและตอนนี้นะครับอ๊อฟกับทีนะครับก็ได้ไหว้หลวงพ่อร้อยล้านศักดิ์สิทธิ์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลายังเหลือครับ
ครับ
ผมก็พามาดูตรงนี้เลยนะครับซึ่งเป็น
ดูบันได
ไม่ใช่ครับเป็นปากถ้ำครับผมบันไดนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู
อ๋อปากถ้ำนะฮะ โอ้ยไม่ไหวอ่ะมันเมื่อยอ่ะเยอะครับ
ทำไมอ่ะ โอ้โหพี่อายุแค่นี้ยังเขาเรียกว่าแก่เฉยๆยังยังมีแรงอยู่
เดี๋ยวช่วยกันนะเดี๋ยวช่วยพี่ด้วย
อ่าได้เลยนะครับซึ่งข้างบนนี้นะครับก็จะประดิษฐานนะครับพระพุทธรูปปางสายญาติอายุประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปีเลย
อืม
ไม่รู้ว่าจะจะมีมีรูปลักษณ์ยังไงนะครับอยากจะขึ้นไปดูแล้วนะครับยังไงไปกันเลยดีกว่าครับ
อืม อ๋อออฟ
ครับ
โอ้รอตั้งนานแล้วไหว้พระเราก็ไปไหว้แล้วทำอะไรก็ทำทุกอย่างแล้วทำไมไม่มาสักทีห้าโมงยี่สิบเก้าแล้วเนี่ย
คือ ผมผมเริ่มกระวนกระวายแล้วครับเนี่ยตรงนี้ใกล้เวลาแล้วครับที่ค้างคาวจะออกมาแล้ว
จริงหรือเปล่าเนี่ยโม้เปล่า
จริงๆเอ้าเดี๋ยวก่อนนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาดาวเลยเขาดาวเลยนี่
อีกไม่ ฮะ
เดี๋ยวอีกประมาณสิบวิได้เลยเนี่ย
อีกสิบวินะไม่มากลับบ้านนะ
มาแล้วมาแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออเออ
เก้า
อืม
แปดดูนะครับเจ็ด หก ห้าผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันเนี่ยสี่
จริงเหรอ
สาม สองหนึ่ง ออกมาแล้วครับนี่ไงนั่นไง
เฮ้ย มาจริงด้วยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเยอะมากเลยครับ
มาจริงอ่ะโอ้โหนี่ไม่เคยเห็นขนาดนี้โอ้โหมันมันเยอะอย่างเงี้ย
คือโอ้โหเนี่ยเยอะมากเลยดูดิเนี่ยเป็นสายที่ผมบอกว่าเป็นกิโลเมตรเลยนะครับเนี่ยยาวเป็นกิโลเมตรสองชั่วโมงครึ่งนะครับประมาณได้เลยครับ
โอ้ โอ้โห เฮ้ยตอน
เขาถึงได้เรียกว่าค้างคาวร้อยล้านเนี่ยฮะ
โอ้ตอนแรกผมนึกว่าล้อเล่นนี่มันเยอะจริงๆนะเนี่ย
เยอะจริงๆครับ
โอ้โห
แล้วปากถ้ำนะครับก็จะมีพวกเหยี่ยวมีพวกนกเอ่อมาคอยกินนะครับตัวค้างคาวเนี่ยนะครับ
อืมตัวไหนหลงฝูงก็จะโดนงาบไป
ถูกต้องเลย หลายคนคงจะสงสัยนะครับว่าทำไมค้างคาวนั้นอยู่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่าด้านในนะครับ เป็นโพรงนะครับซึ่งมีขนาดพื้นที่กว่าห้าไร่เลยนะครับแล้วก็ สมัยก่อนนะครับชาวบ้านที่นี่เนี่ยได้มีการรับประทานค้างคาวนะครับแต่ว่ามีนักอนุรักษ์นะครับได้มาอนุรักษ์ค้างคาวนะครับแล้วก็ทำให้ชาวบ้านที่นี่เนี่ยไม่มีการรับประทานค้างคาวจนถึงปัจจุบันนะครับก็เลย เห็นว่าค้างคาวที่นี่เนี่ยมีเยอะถึงขนาดว่าเป็นร้อยล้านเลยก็ว่าได้ครับ ครับผมและตอนนี้นะครับรายการของเราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับไม่เป็นไรไม่ต้องสะอื้นคือจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยได้หาเวลาว่างนะครับมาเที่ยวกับเพื่อนซีหรือว่าคนที่เรารักหรือครอบครัวของเราเนี่ยเชื่อได้ว่าจะต้องมีเวลาที่มีความสุขแน่นอน
เศร้า เห็นด้วยครับนะฮะถือว่าทริปนี้เรากินกันไม่ลงเลยทั้งทีนะฮะแล้วก็ออฟต่างคนต่างสรรหาทริปเด็ดมา
ครับ ครับ
ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับและอย่าลืมมาติดตามกันนะครับกับรายการเถลไถลนะครับเที่ยวไปถึงไหนมันไปถึงนั่นนะครับ
ทะเลถลาย เที่ยวไปถึงไหนมันไปถึงนั่นนะครับห้าโมงครึ่งครับผมวันเสาร์นะครับอย่าลืมติดตามครั้งหน้าเอฟคู่ซีคู่ไหนจะพาคุณไปเที่ยวทั่วไทยต้องติดตามนะครับวันนี้
ใช่แล้วครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วู
ไปเราให้เขาพากลับบ้าน
้ วันใจช้ำรูดอ่ะมนุษย์ค้างคาวเฮ้ยไม่นี่ค้างคาวไม่ใช่มนุษย์ค้างคาว
หลังจากที่เราห่างหายจากการออกซิงเกิลของวงการบันเทิงไปนะครับก็ต่างคนก็ต่างกระจัดกระจายไปทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ
ก็เว้นมาได้สักพักจนได้รายการนี้แหละมาทำให้เราเนี่ยสองคนได้มาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เออเราก็รู้สึกว่าได้ได้สานสัมพันธ์กัน อีกครั้งหนึ่งได้คุยกันเล่นกันแบบปกติ
เป็นการรำลึกเวลาเก่าๆในตอนนั้นนะฮะว่าตอนนั้นเราสนิทกันขนาดไหนยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับรายการเถลไถลมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ